สวัสดีครับหมอเก่ง Channel วันนี้หมอเก่งมาติดตามข้าวโพดเพรียวไวท์ภูมโนนะครับข้าวโพดเพรียวไวท์นี่ก็เป็นข้าวโพดทานสดนะครับ ฝักนี้จะสีขาวนะครับ รสชาติคล้ายๆน้ำนมเลยนะฮะ หมอเก่งพามาติดตามว่าข้าวโพดเพรียวไวท์ของหมอเก่งเติบโตถึงขนาดไหนแล้วนะครับ อันนี้เราก็ปลูกเป็นรุ่นที่ 3 แล้วนะครับ หมอเก่งก็พามาดูต้นข้าวโพดของหมอเก่งครับ ต้นนี้ดูเหลืองๆแบบนี้น่าจะแน่นอนละครับ ถูกมดกินแน่นอนครับ นี่ครับเดี๋ยวหมอเก่งจะถอนให้ดูนะครับ นี่ครับ มดกินลำต้นนะครับ นี่ครับ อายุเท่านี้ก็คือปัญหาหลักก็คือมดแดงพวกนี้แหละครับ มากัดกินลำต้นนะครับ ก็ต้นไหนมันตายไปหมอเก่งก็ทำการปลูกเสริมนะครับทำการพรวนดินกบ นี่ฮะปุ๋ยหมักครับซากพืชวัชพืชพวกนี้ครับกบหมักไปเลยครับ ให้กลายเป็นปุ๋ยต่อไปนะครับ ต้นนี้ก็เหลืองๆนิดนึงเดี๋ยวหมอเก่งก็ต้องพรวนดินกบโคนดีๆนะฮะเดี๋ยวให้มันรากเดินเดี๋ยวก็จะเขียวเองครับนี่ฮะต้นนี้ฮะปลูกเสริมใหม่นะครับ หลังจากมันไม่งอกครับ ก็ยาวไปนู่นเลยนะครับ ค่อยๆทำไปทีละนิดนะครับตรงนี้ทั้งแถวมันไม่งอกเลยนะเดี๋ยวหมอเก่งก็ทำการนี่ฮะ ได้หญ้าพรวนดินแล้วก็หยอดเมล็ดไปใหม่นะครับ เมล็ดนี้หมอเก่งทำการ แช่น้ำก่อนนะครับปรากฏว่างอกได้ดีมากเลยนะครับ ปรากฏทั้งแถวงอกอยู่3ต้นนะครับต้นตรงนี้ที่งอกดูลักษณะของใบก็โอเคสวยงามนะครับปลูกในโรงเรือนก็สบายใจได้ครับไม่มีหนอนกระทูนะหมอนกระทูไม่สามารถที่จะเข้ามาได้ แต่ว่ารุ่นที่แล้วสามารถมุดเข้ามาด้านข้างได้เลยนะฮะ เราก็สามารถกันหนอนได้อีกขั้นตอนหนึ่งนะฮะ ข้อดีของการปลูกในโรงเรือนครับต้นเล็กๆพวกนี้ก็คือต้นที่หมอเก่งปลูกเสริมนะครับกำลังที่จะงอกใหม่นะครับทำให้ ทางโรงเรือนก็มีหลายรุ่นนะฮะ ก็ข้อดีก็คือเราจะได้ไม่เก็บพร้อมกันครับ เราก็จะได้ทยอยกินเรื่อยๆเลยนะฮะถ้าเราปลูกพร้อมกันกินไม่ทันนะครับ มาดูลักษณะของดินนะครับ ดินของเราจะร่วนซุยนะครับ ถ้าเราพรวนดินเนี่ย นี่ฮะสูตรของเราไม่มีสูตรตายตัวครับ ปุ๋ยเราไม่หมักนะครับ เราก็ใส่ไปเลยครับ แล้วก็กบดินกบกลายเป็นหมักไปในแปลงเลยครับนี่ฮะดินร่วนซุยมากเลยนะฮะนี่ครับ นี่ครับในโรงเรือนดินของหมอเก่งนะครับ เราก็ปลูกสะสมไปเรื่อยๆนะครับ วัชพืชซากต่างๆพวกนี้ฮะหมอเก่งไม่ได้เผานะครับนี่ครับไม่ได้เก็บทิ้งครับซากพวกนี้ครับนี่ฮะ เราก็จะให้มันย่อยสลายแล้วก็เอาดินกบใส่ขี้วัวกบไปเลยครับนี่ฮะเศษเมลอนเศษข้าวโพดรุ่นที่แล้วนี่ฮะเศษข้าวโพดรุ่นที่แล้วพวกนี้ฮะกลายเป็นปุ๋ยหมักพวกนี้เลยนะครับนี่ฮะซากตรงนี้ครับหมอเก่งก็ นี่ฮะ กลบเรียบร้อยแล้วครับ กลายเป็นซากปุ๋ยซากพวกนี้ฮะนี่ฮะดูสิครับดินร่วนซุยมากเลยนะครับ เห็นไหมครับ ข้าวโพดก็กำลังงอกงามมากเลยนะครับ หลักการปลูกของหมอเก่งครับไม่มีการพ่นน้ำหมักไม่มีการพ่นอะไรครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอะไรก็ไม่พ่นครับ กบดินปรุงดินดีๆครับแค่ครั้งเดียวดินเราก็ไม่ได้ปรุงอะไรมากครับใส่ขี้วัวแล้วก็พรวนดินกบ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 รดน้ำแล้วก็ปลูกเลยครับเห็นไหมฮะสภาพก็กำลังที่จะเริ่มเขียวงามนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเราไม่มีสูตรน้ำหมักไม่มีอะไรนะครับใส่ใจอย่างเดียวครับ เมื่อต้นเติบโตแล้วก็จะมีแขนงนะครับนี่ครับหมอเก่งพามาดูแขนง ข้าวโพดนะฮะ อันนี้คือข้าวโพดเพรียวใวท์นะครับ ก็จะมีแขนงรับเราต้องทำการเด็ดแขนงออกนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่เด็ดแขนงมันก็จะแย่งสารอาหารครับอันนี้ก็คือ เวลาข้าวโพดที่จะเริ่มเติบโตนะครับก็จะเริ่มมีแขนงตรงนี้นะหมอเก่งก็จะทำการเด็ดแขนงนะครับ วัตถุประสงค์หลักก็เหมือนที่บอกไปแล้วนะครับถ้าเราปล่อยไว้มันก็จะแย่งสารอาหารครับแล้วก็เด็ดออกไปเลยครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะกลายเป็นปุ๋ยต่อไปนะครับแล้วก็เดินสำรวจดูเรื่อยๆนะฮะนี่ครับ หมอเก่งปลูกไว้ทั้งหมดประมาณ360ต้นนะครับ งอกบ้างไม่งอกบ้างคือต้นเล็กๆนั้นก็ทำการปลูกเสริมนะครับ ส่วนข้างๆนี้ก็จะเป็นซาก ข้าวโพดรุ่นก่อนๆนะครับซากเมลอนซาก ฟักทองหมอเก่งก็ทำการกบ แบบนี้เลยครับกลายเป็นปุ๋ยหมักต่อไปนะครับ นี่ฮะ ก็เป็นการอัปเดตข้าวโพดสวนของหมอเก่ง Channel นะฮะขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามช่องหมอเก่ง Channel